สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 12 พฤษภาคม 2564 นะคะ แก้วกำลังเดินทางไปทำงาน เดี๋ยววันนี้เรามีไลฟ์สดกันในดวงดี อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เราก็เจอกันในนั้นได้นะคะแล้ววันนี้อาจจะเป็นแบบไลฟ์ที่บ้านหรือไง เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้ใครที่จะเสี่ยงโชคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง 7 วันควรซื้อเลขอะไร และใครที่รอแนวทางในการเสี่ยงโชคที่เป็นแบบนี้เป็นคลิปอย่างเงี้ยค่ะ ของหวยรัฐบาล เดี๋ยวบ่ายๆทำให้ก่อนไลฟ์สดหรืออาจจะหลังไลฟ์สดเดี๋ยวจะทำให้นะคะ แต่วันนี้อย่าลืมติดตามแล้วกันว่า หวยเพื่อนบ้านเรา ซื้อเลขอะไรดีนะคะ มาดูกันที่วันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่เทพธิดาแมงป่องจงซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเอง ย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเอง มั่นใจเลขอะไรซื้อเลยอย่าคิดเยอะ เอาแวบแรกที่เข้ามาในจิตนะคะ วันอาทิตย์จงมั่นใจตัวเอง วันอังคาร เอ๊ะเมื่อกี้วันอาทิตย์แล้วเนาะที่ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเอง มาต่อกันที่ วันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์แก้วแนะนำให้เลขซื้อเลขเพื่อนสนิทหรือคนที่คุณสนิทที่สุด จะเป็นเพื่อนก็ได้จะเป็นแฟนก็ได้เป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นญาติพี่น้องก็ได้เอาคนที่คุณสนิทที่สุด ซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคนนั้น รับรองวันจันทร์จะเฮงจากคนใกล้ตัวนะจ๊ะ ส่วนคนที่เกิด วันอังคารให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยเมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนนอนห้องไหน ซื้อเลขที่อยู่อันนั้นนะคะ ย้ำอังคารซื้อเลขที่อยู่อาศัยนอนที่ไหนซื้อเลขที่นั่นนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน การทำงานจะให้โชคให้ลาภอย่างเช่นวันเริ่มงานเงินเดือนปัจจุบัน รหัสพนักงาน แต่ถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ให้ซื้อเลขการโอนเงินเข้าก็ได้นะคะนี่ ส่วนวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้วันพฤหัสซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ คุณแม่จะได้โชคได้ลาภจาก คุณจะได้โชคได้ลาภจากคุณแม่นะคะ วันพฤหัสซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ โทรไปถามแม่ก็ได้ว่าแม่ชอบเลขอะไร แต่ถ้าท่านเสียชีวิตไปแล้ว ก็ลองซื้อตอนอายุท่านเสียชีวิตก็ได้ วันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบหรือไพ่ภัยพิบัติลองซื้อเลขแย่ๆเลขร้ายๆที่เรารู้สึกว่าไม่ถูกโฉลกกับเรา มีเลขนี้ที่เฮงซวยทุกที ซื้อเลขนั้น เดี๋ยววันนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดีๆให้ นะคะ แต่ถ้าในชีวิตนี้เรารู้สึกว่าเราโลกสวยเราดีมากเลย ก็ลองดูเลขที่แบบไม่ happy อย่างแก้วกำลังแก้วไม่ชอบ19เพราะเป็นโควิด -19 ก็โควิด -19 แก้วไม่ค่อยชอบ นะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด ย้ำวันเสาร์ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด คุณจะได้โชคได้ลาภจากญาติผู้ใหญ่นะจ๊ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชควันนี้ ส่วนใครที่รอแนวทางการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆทำให้ค่ะ